สวัสดีครับมาเนวกับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิป deck profile ครับของนี่เลยเจ้ามังกรนะครับหรือคาริซ่า ที่อยู่ใน Lyrical Monasterio นั่นเองเป็นสายที่ เก่งมากแล้วก็มีกิมมิคในการตีฮิตนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรื่องที่ได้ไล่ก็เป็นคาริซ่าเกรด0คาริซ่าเกรด1คาริซ่าเกรด2และคาริซ่าเกรด3ครับอ่ะอย่างแรกเลยคือต้องบอกก่อน deck คาริซ่า เป็น deck เดียวในสีชมพูเลยนะตอนนี้นะครับผมที่ fix ตัวเริ่มให้เป็น เจ้าตัวของ ความมุ่งมั่นอันสง่างามคาริซ่านะครับก็คือตัวนี้แหละบังคับตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า เจ้าเกรด1ของคาริซ่าเนี่ยบังคับให้ ride ทับตัวของคาริซ่าเกรด0เท่านั้นนั่นเองถึงจะมี skill ต่อได้นะ อย่าใช้ตัวเริ่มแบบผิดกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill คาริซ่าเกรด1กันก่อนบอกว่า เมื่อ unit นี้ลงสนามในช่อง vanguard ครับผมด้วยการ ride ทับความมุ่งมั่นอันสง่างามคาริซ่าก็คือ ride ทับตัวเริ่มเกรด0นั่นเอง ดู top การ์ด7ใบครับผม เลือกการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าที่ติดชื่อ Earnescorrect ไม่เกิน1ใบครับจากนั้นนำมันขึ้นมือ และ ให้นำการ์ดที่เหลือโดยการสับและไปเรียงไว้ใต้กองหมายความคือสมมติว่าอ่ะพี่ว่าเปิดมาอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็หยิบมา1ใบหยิบไปนี้แล้วก็สลับสลับสลับก็สลับอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปไว้ใต้กองเลยโดยที่ไม่ต้องสับกองนะครับผม อ่ะ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือในช่อง vanguard ใน turn คุณครับถ้า ใน turn คุณนะถ้า เราไม่มี rear guard power บวก 5,000 คือมันจะตี 13,000 ทำให้ ถ้าสังเกตเนี่ย จาก skill เนี้ยทำให้เรารู้ได้ว่า deck มันเนี่ยจะไม่แห่ในช่วงเกรด1และเกรด2เพราะว่าไม่งั้นพลังมันจะไม่บวกนะครับ อ่ะ ต่อไปไปที่เกรด2เกรด2บอกว่าเมื่อลงสนามในช่อง vanguard ด้วยการ ride ทับตัวลาริซ่าเกรด1จะจ่าย cost soul blast 1ครับผมดู top การ์ด7ใบ เลือกเอสคอเลตเกรด2หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบครับผมแสดงให้นำขึ้นมือที่เหลือก็สับและเรียงไว้ใต้กอง skill เหมือนกับเกรด1เป๊ะๆเลยแค่เปลี่ยนจากเกรด1หรือต่ำกว่าจากของเกรด1เนี่ยเป็นเกรด2หรือต่ำกว่านั่นเอง ส่วน skill ล่างเหมือนกันเลยครับถ้าไม่มี rear guard บวก5,000แต่ว่าจาก skill นี้ทั้งหมดเนี่ยทำให้เรารู้ว่าระหว่างเกรด1และเกรด2จะไม่มีการลง rear guard ลงไปเลยนะครับ อ่ะต่อไปไปที่คาริซ่าเกรด3คาริซ่าเกรด3เนี่ยบอกว่าเมื่อลงช่อง van โดยการเลยครับคาริซ่าเกรด2เนี่ยนะแปลว่า ได้ลายทั้งหมดนี้4ตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมไม่สามารถพลิกแพลงอะไรได้เลยนะฮะ อ่ะเมื่อไรครับตัวคาริซ่าเกรด2 counter blast 1ใบค้นหามุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอลไม่เกิน1ใบครับผมจากกองการ์ดแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดนั่นเอง ไอมุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอลเนี่ยจะเป็นการ์ดที่เป็น key หลักใน deck นี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูใน deck profile ทีหนึ่ง เอานี่รู้มาแค่นี้ก่อนแล้วก็อีก skill หนึ่งคือเมื่อมันโจมตีฮิตจะได้จั่วการ์ด1ใบครับผมและเลือก rear guard ของคุณที่มีคำว่า Earnescorrect ไม่เกิน1ขอไปในชื่อการ์ด1ใบ ตัวนั้นบวก5,000อาจจะดูแบบว่าเอ๊ะแล้วมันจะเก่งยังไงเดี๋ยวเราไปดูใน deck profile กันว่า มันมีอะไรที่ช่วย support เรื่องการโจมตีฮิตบ้างนะครับผม ต่อไปไปที่เกรด0กันก่อนเรามาดู trigger ของเรากันก่อนนะครับ เนื่องจาก trigger แน่นอนว่าเป็น cri 8ครับ Cri 8ครับผม draw ใส่3ครับและ heal 4ใบครับแล้วก็ over trigger 1ใบครับผม over trigger เป็น over ของสีชมพูนะครับ จริงๆแล้วคาริซ่าเนี่ย พูดกันตามตรงคือเล่น over K Element ก็ได้แต่ว่าจากที่ test มานะครับคือ over สีชมพูเนี่ยอย่างน้อยเวลามันออกช่วงต้นเกมมันเก่งกว่า over K Element แล้วก็ได้ผลในระยะยาวมากกว่านะครับก็เลยใส่เป็น over K เอาไป over ชมพูดีกว่า แล้วก็เหตุผลที่ใส่ draw แม้ว่า deck มันจะจั่วเยอะแล้วก็คือบางทีเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะไม่ฮิตในช่วง ต้นเกมหรือว่าการที่เขาไม่ลง rear guard เพิ่มหรือว่าเขาไม่ลงบอร์ดเพิ่มเนี่ยก็จะมีโอกาสฮิตที่ยากขึ้นทำให้ใส่ draw มาเพื่อช่วยในการจั่วช่วงต้นเกมนะครับผม ก็ใส่ไปเท่านี้ครับ ต่อไปไปที่เกรด1ของเราเกรด1ก็ อย่างแรกคือ PG 4ใบแน่นอน PG 4ใบครับผม PG ไม่ทิ้งมือ แล้วก็เป็นตัว sup ของสายมันอย่าง e r l e s College ตัวแรกครับผม e r l e s College Supporter Leona 4ใบครับ Leona จะเป็น skill ที่ support ช่วยsupport rear guard ที่เป็น e r l e s College ที่ดีมากก็คือเมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณที่มีคำว่า e r l e s College ในชื่อการ์ดถูก retire โดยคู่แข่ง ถ้าตัวมันอยู่บนช่อง rear guard ครับผม soul blast 1ใบทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ นำการ์ดที่ถูก retire กลับขึ้นมือนั่นเอง คือมันจะดีตรงที่มันเหมือนเป็นการป้องกัน e r l e s College ในบอร์ดให้มันโดน retire ขึ้นมือได้จากการโดน retire เพราะว่า deck นี้เนี่ยใช้ e r l e s College ในบอร์ดให้ครบนั่นเองมันต้องเล่นให้ครบชื่อนะไม่งั้นมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้ ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่เอาไว้ป้องกัน บอร์ดที่ถูกโดนตีได้หรือว่าโดน retire จากความสามารถนั่นเอง ก็เป็นตัว sup ที่ดีนะครับ ต่อไปก็เป็นตัว damage ของเรานะครับของ e r l e s College Supporter Telebi นะครับผมตัวนี้ใส่4ใบตัวนี้เป็นตัวที่ยืน 5,000 ก็จริงแต่ว่ามี skill ที่ค่อนข้างเก่งก็คือเมื่อมันการโจมตีฮิตตัวมันจะบวก 5,000 จนจบ turn นะครับผมก็ มันจะเก่งมากถ้า van เราฮิตหลายรอบซึ่ง deck นี้สามารถทำได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เกรด1ใส่ไปเท่านี้ครับ12ใบ ต่อไปไปที่เกรด2เกรด2ก็ขอแวะมาที่ใบ sup ก่อนก็คือ Friend Up Ilda 1ใบนะครับผมใบนี้บอกว่าเมื่อมันเข้าช่องการ์ดครับผมถ้า vanguard เอาเข้าไปเลือก rear guard ของคนที่มีคำว่า e l e s c o l e ไม่เกิน1ใบเอาเข้าไปในชื่อการ์ด1ใบนำกลับขึ้นมือได้เลย แล้วเขาเขียนวงเล็บไว้ชัดเจนนะครับว่าจะยังคงทำการได้เช็คและทำความสามารถเมื่อจบการต่อสู้แม้ว่า unit ที่โจมตีจะหายไปหมายความคือในกรณีที่อีกฝ่ายโจมตีใส่ rear guard ของเราและเราการ์ดด้วยใบนี้แล้วยก rear guard ที่ถูกตีขึ้นมือได้อีกฝ่ายจะยังได้เช็คได้อยู่แล้วก็ความสามารถเมื่อจบการต่อสู้ก็ยังคงทำงานอยู่นั่นเอง ใบนี้เก่งยังไงเดี๋ยวพี่บอกอีกทีหนึ่ง ต่อไปครับผมเป็น Earth College Member คาทารีน4ใบครับผม คาทารีนมี skill ที่ช่วยในการทำ wave ของ deck นี้ ก็คือ เมื่อ vanguard ของคนที่เป็น Earth College Leader คาริซ่าบนช่อง van โจมตีฮิตครับผม counter blast 1ใบทิ้งมือ1ใบ stand unit นี้ได้ก็เป็นตัวทำ wave ก็ควรจะใส่4นะครับ ต่อไปเป็น Earth College Member Evelyn 4ใบครับ ตัวนี้เป็นตัวเติมบอร์ดบอกว่า เมื่อลงสนามในช่อง rear guard จากบนมือครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น Earth College Leader คาริซา counter blast 1ใบครับผม ค้นหาเกรด2หรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Earth College ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ แสดงการ์ดใบนั้น ถ้าคุณไม่มี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใบนั้นนะผมให้ call การ์ดใบนี้ขอไป call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ได้เลย หมายความคือ ถ้าสมมติว่าลงอีฟลินเป็น rear guard ตัวแรกใน turn แปลว่าเราสามารถ call เอเลสคเลตตัวอื่นได้กี่ตัวไหนก็ได้เลย เพราะว่ามันจะมีแค่อีฟลินนั่นเอง แล้วมาแวะที่ใบสำคัญสำหรับพี่โอ๊ตหน่อยเลยก็คือ Bit Order White Band Symphony 2ใบครับ คือจริงๆอ่ะถ้าไม่มีอ่ะใส่คนนี้ก็ได้ แต่ว่าพี่โอ๊ตมองว่าใส่ตัวเนี้ยจะเก่งกว่า ตรงที่มันเอาไว้กัน deck meta สมัยนี้ได้ดีนะครับผม ก็คือมี skill ที่ว่าเมื่อใช้ได้เมื่อ vanguard เราถูกโจมตีฮิตมาใน turn นี้ จะทำให้เลือก unit ของเราหนึ่งใบบวก power 30,000ก็คือเป็นตัว shield 30,000ได้เลย ถือว่าเก่งมากใบนี้นะครับผม เกรด2ใส่เท่านี้ครับ ต่อไปก็ไปที่เกรด3ของเรา เกรด3ก็เริ่มที่ตัวแรกอย่าง e l e s c o l e Leader Carissa ครับ3ใบเป็น Persona และใบนี้ที่เป็นประเด็นมาตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ มุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอลออเดอร์ของเรานั่นเองออเดอร์ครับจะมี skill ที่ช่วย support ทุกอย่างใน deck นี้ อ่ะอย่างแรกเลยคือมันสามารถเล่นได้ต่อเมื่อคุณมีคำว่า e l e s c o l e ในชื่อการ์ดที่ชื่อแตกต่างกัน5ใบหรือมากกว่า ทั้งกระดานเลยนะ vanguard ก็นับนะครับผม ก็คือจากที่สังเกตมา e l e s c o l e ที่ให้บอกให้มาในชุดนี้ก็จะมีด้วยกัน5ใบพอดีนั่นเอง ก็คือ5คนนี้เลยครับผมจึ๊บอ่ะนี่เป็น5คนนี้นะครับ ซึ่งถามว่าจากที่ลองเล่นมาทำยากไหมค่อนข้างง่ายเลยนะครับสำหรับการทำบอร์ดให้มันชื่อต่างกัน5ตัว โดยที่เรามีอีฟลินที่จะช่วยในการค้นหาเพื่อนที่ชื่อไม่ซ้ำในบอร์ดได้นะครับอ่ะเรามาโฟกัสกันที่ skill ของออเดอร์กันก่อนออเดอร์ครับผมจะมี skill ที่บังคับให้ใช้กับคาริซ่าเท่านั้นด้วยอ่ะอย่างแรกคือพอมีเอเลคเลตชื่อต่าง5ใบปุ๊บมันบอกว่าจนจบ turn unit ทั้งหมดที่ของคุณที่มีชื่อเอเลคเลตในชื่อการ์ดได้รับ power 5,000 ครับผม unit ทั้งหมดนะแปลว่า vanguard ก็นับและ rear guard ที่แม้ว่าคุณมีเอเลคเลตชื่อซ้ำอยู่ก็ยังได้รับอยู่เหมือนกัน ขอแค่เล่นได้ก็พอ ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า เลือกเอเลคเลต leader คาริซ่าของคุณ1ใบ unit นั้นได้รับความสามารถครับผม continue ไปช่อง vanguard ในขณะที่มันจะโจมตีเลือก vanguard หรือ rear guard ของคู่แข่ง3ช่องครับ unit นี้จะทำการต่อสู้กับ unit บนช่องที่เลือกเหล่านั้นทั้งหมดก็คือง่ายๆเลยคือตี3เป้านั่นเอง เหมือนกับว่าถ้าเราเล่นออเดอร์ไปนี้ปุ๊บ vanguard เราจะตีได้3เป้า ทีนี้มันก็จะไปลิงก์กับ skill ที่ว่าเมื่อโจมตี hit ของ vanguard และ skill เมื่อโจมตี hit ของ unit ทั้งหลายที่เป็นเอเลคเลตในชื่อการ์ดเช่น ตัวของคาทาลินหรือ เทเลบี้ ที่บอกว่าเมื่อ vanguard ตีฮิต นี่คือข้อเก่งของคาริซ่าก็คือมันจะตีได้3ตัวโดยที่มันไม่สนด้วยว่ามันต้องตีข้างหน้าหรือข้างหลังคือมันตีข้างหลังก็ได้ หรือมันจะตีไม่ตี van ก็ยังได้เลยนะครับ อ่ะ พอเห็นภาพคร่าวๆกันแล้วใช่ไหมครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับอันนี้พี่ก็จะเซตมือไว้อย่างนี้ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า deck มันเนี่ยทำบอร์ดให้เป็นเอลิสคอเลตชื่อต่างง่ายแค่ไหน ย้ำนะครับว่าง่ายแค่ไหนคือปกติแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บเอลิสคอเลตที่ชื่อต่างกี่ใบในมือก็ได้ หมายความคือ2ใบเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็น PG หรือว่าคีก็ได้คือเป็นเอลิสคอเลตใบอื่นก็ได้หรือ ในมือเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีออเดอร์ก็ได้ไม่ต้องมี persona ก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ขอทำให้ง่ายแค่นี้เอาไปทำให้มันเห็นอย่างนี้เพื่อให้มันรู้ว่ามันง่ายแค่ไหนอย่างแรกเลย key หลักคือควรมีอีฟลินในมือนะครับนอกนั้น ที่เหลือยังไงก็ได้ โอเคอึ๊บอันนี้สับกองตัดก็เรียบร้อยอย่างแรกเลยคือสมัยนี้ในเรื่องของแวนดีเนี่ยเริ่มก่อนจะเก่งกว่าเสมออันนี้ขอสาธิตในการเริ่มก่อนนะครับ เข้าเริ่มจบการ์ดครับผมอย่างแรกเลยเราจะทิ้งการ์ดที่ไม่ได้ใช้แน่ๆคือ critical ไป เพื่อที่จะ ride เป็นคาริซ่าเกตหนึ่ง skill ของคาริซ่าเกตหนึ่งเราก็จะเปิด7ใบ โอ้ยตก5 6 7แล้วก็หาเอเลสคาเลตหนึ่งใบที่ gen เกตหนึ่งต่ำกว่าเราก็เจอใบนี้เราก็หยิบแสดงให้ใครดูให้คู่แข่งดูแล้วก็สับการ์ดที่เหลือครับโอ้ตก ขออภัยฮะอึ๊บ แล้วก็สับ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  แล้วเราก็ไปเรียงไว้ใต้กองนี่คือ วิธีการทำที่ถูกต้องนะครับผมจากนั้นจบ turn ครับ เราก็เจ็บ damage นะผมไม่มี trigger เข้า turn จั่วการ์ดครับทิ้ง draw trigger เลย ride ครับผมเป็น คาริซ่าเกรด2ครับ skill ครับผม soul blast 1ใบเราก็เปิด top card ครับ อีก7ใบ ไม่มีอันนี้คือว่าซวยนะครับผมที่เหลือก็สับสับสับไปเรียงไว้ใต้กอง นะครับผมปึ๊บ แล้วก็เอา vanguard ตีเลยครับได้เช็ค เป็นอีฟลินอีกใบครับผม damage check ครับ ไม่มีอะไรอีกใบนึงครับไม่มีครับผมเพราะเราจั่วการ์ดครับ เป็น heal trigger อย่างแรกเลยคือ deck อ r อ l deck เนี้ย ในช่วงต้นเกมจะไม่ทำอะไรเยอะเลยอยากแม้แต่อย่างเดียวอย่างเช่นเราทิ้ง heal ไปก่อนหรือถ้าออเดอร์ยาเราเอาทิ้งออเดอร์ก็ได้อะ จริงๆเราควรจะมีออเดอร์ในมือให้เล่นตลอดแต่ว่าอันนี้มันขึ้นเยอะเกินเราก็ ทิ้งไปก่อนก็ได้ครับ ride ครับผม เอเลสคอเลตลีดเดอร์คาริซาแล้วก็ counter blast หนึ่งใบครับของ vanguard ค้นหาออเดอร์ครับผมขึ้นมือเพื่อที่จะสับกองนะเพราะเราเปิดเป็น trigger ล้วนเลยสับกองซะหน่อย จากนั้นครับ มือเรามีอีฟลินอยู่เราลงอีฟลินไปก่อนครับ counter blast หนึ่งใบของอีฟลินเรา call กองได้ใบหนึ่งที่เป็นเอเลสคอเลตได้ครับผม เราก็อาจจะ call เป็นตัวของ เลโอนาครับ ถามว่าทำไมถึง call เป็นลีโอน่าเพราะลีโอน่าเนี่ยมันเป็นตัว boost 8,000 ที่เหมาะสมที่สุดกับ vanguard ของเรา ก็คือมันเป็นตัว boost ที่ไม่สนเงื่อนไขว่ามันจะต้องเห็น van hit อย่างเทเลบี้เนี่ยไม่เหมือนกัน เราอาจจะลงเทเลบี้ไปครับ แล้วก็เอา vanguard โจมตีเลยครับผม ตีใส่ที่ vanguard ฝ่ายตรงข้าม ซึ่งถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด2อันนี้21,000โอกาสฮิตสูงมาก สมมติว่าฮิตครับได้เช็คไม่มี hit trigger อาจจะพลังข้างครับฮิวได้1ใบฮิวไปเลย ฮิวครับ แล้วก็จากนั้น skill vanguard เมื่อฮิตครับจั่วการ์ด1ใบครับผม พลังของข้างนี้บวกอีก5,000แล้วก็อันนี้เห็นฮิตครับบวกอีก5,000เป็น33,000นี่ครับแค่ฮิตครั้งเดียวพลังก็เพิ่มขึ้นขนาดนี้แล้ว เราจะเห็นได้ว่า deck มันแรงมากเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ก็ผ่าน turn ไปก่อน damage check ครับ critical trigger ผลกับ vanguard draw trigger ผลกับ vanguard จั่วการ์ด1ใบครับ จากนั้นเราอาจจะเล่น Blitz Order ครับบวก van 30,000แล้วก็อาจจะปาการ์ดไป ทีนี้เข้า turn เราว่าผมเราก็ stand ครับ draw ได้คาทาลีนมาแล้ว แปลว่า turn นี้เราจะบอร์ดครบแบบ100% persona ride ครับผม เป็นตัวของคาริซ่าอีกครั้งหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบจาก persona ครับผม จากนั้นเรา call คาทาลีนลงไปเลยฮะ ตอนนี้เอเลสเกเรตครบ 5 ชื่อต่างกันแล้ว เล่นออเดอร์ครับผม มุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอลทำให้ทั้งกระดานที่เป็นเอเลสเกเรตบวก 5,000 ครับ รวม persona แล้วตัวนี้จะเป็น 15,000อันนี้ 15,000เหมือนกัน แล้วก็บวกข้างหลังของเอเลโอนาเป็น 20,000 นี่หมื่นจาก persona แล้วก็บวกคนละ 5,000 เป็น 20,000 เช่นกัน จากนั้นเวลาเราจะตีได้ 3 ตัวครับผม แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมี rear guard แล้วก็ ถ้าอีกฝ่ายมี rear guard ที่ intercept ได้ให้เอา van ตีคนแรก แต่ถ้า intercept ไม่ได้ เช่นเจอบาสติออนที่เป็นเกรด3ให้เอาตัวนี้ตีก่อน 25,000ครับ และสมมติว่าเราเจอบาสติออนเนี่ยเราก็เอา van ตีเลย 3 ตัว อาจจะตีแถวหน้าเขานะครับ สมมติฮิต3ตัวเลย twin drive ไม่มี ไม่มีครับผม ไม่มีไม่เป็นไร เมื่อฮิตครับผม ทีละตัว skill van ก่อน จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ power 5,000ให้หนึ่งตัว อาจจะ power ให้ครั้งนี้ อีกครั้งหนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ power 5,000ได้หนึ่งตัว ข้างเดิมครับ และอีกครั้งหนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ power 5,000ได้หนึ่งตัวได้ ก็อาจจะให้เป็นข้างนี้ครับผม เห็นไหมครับว่ามือหนามาก คือฮิตต่อหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะจั่วเยอะมาก ถ้าฮิตง่ายมันก็ดีครับ แต่ถ้าฮิตไม่ได้เลยมันก็จะไม่ได้จั่วเลย นี่เป็นเหตุผลที่อาจจะใส่ draw นะครับผม แล้วก็ skill ของคนนี้เห็น hit blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ อาจจะทิ้งเป็นเกรดสองที่ไม่ได้ใช้แล้วอย่างอีฟลิน แล้วก็ stand มาขึ้นมาครับ จากนั้น skill คนนี้เห็นฮิตไป3ครั้งบวกอีก15,000ก็จะเป็น20,000บวก20,000ไป อันนี้ก็อาจจะเอาข้างเราตีก่อนถ้าอีกฝ่าย damage มีเพียงแค่4 damage อันนี้เป็น35,000อันนี้มันยืน8,000นะอีฟลินเนี่ยมันก็จะเป็น13,000 53,000ก็จะเล่นประมาณนี้แล้วดูมือสิครับ ยิ่งฮิตเยอะมือก็จะยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆ แปลว่า turn หน้าเราก็การ์ดสบายอ่ะสมมติว่า turn หน้าเราเจอเขา persona มาเนี่ยเขาตี wave แรก25,000ปาการ์ด ไอ wave หนึ่ง30,000อ่ะปล่อยหน่อยปล่อย อีก wave หนึ่งอ่ะ Blitz Order ครับแล้วก็ PG ทิ้งมือหนึ่งใบอ่ะทิ้ง แล้วก็อาจจะ PG ทิ้งมืออีกใบหนึ่งทิ้งเนี่ยครับ คือ deck มันพอมือหนาเนี่ยมันก็กาดสบาย turn หน้าเราก็มีของเล่นต่ออ่ะสมมติเข้า turn อีก turn หนึ่งครับผม ถ้าสมมติว่าฮิตเล่นยังไงอ่ะ turn จั่ว เราก็ Persona Ride คาริซ่าครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ ผลจากเพอร์หมื่นหมื่นและอีก10,000ครับ จากนั้น เราก็ทำการเล่นออเดอร์เลยครับผมทั้งกระดานบวก5,000ได้ต่อขออภัยอาจจะลงกระดานเพิ่มก่อนเช่น เราจะลงเทเลบี้ก็ได้หรือจะลงเลโอนาก็ได้สมมติว่าถ้าไม่ฮิตแน่ๆลงเลโอนาครับและเล่นออเดอร์ครับผมทั้งกระดานบวก5,000ก็เป็นเหมือนบวกหมื่นทั้งคอลัมน์นั่นเอง ถ้า van hit ไม่มันไม่ hit แน่ๆอาจจะเป็น hit rear สองข้างอ่ะเราก็เอาข้างตีก่อน30,000หรือถ้า boost เลยก็เป็น38,000แล้วก็ van ตี ใส่ vanguard และ rear guard อีก2ตัวสมมติฮิต2เป้าได้เช็ค second check critical trigger อาจจะให้ข้างนี้เพราะข้างนี้แรงมากนะครับผม ให้ข้างนี้ไปที่ พลัง ฮิต2เป้าครับผม skill ของ vanguard จั่วการ์ด1ใบบวก power 5,000ได้1ตัวอาจจะบวกให้ข้างนี้ ฮิตอีก1เป้าจั่วการ์ด1ใบบวก power 5,000ได้อีกข้างเดิมแล้วก็ counter blast 1ใบทิ้งมือ1ใบครับ ทิ้งแล้วก็ลุกขึ้นมาอันนี้ฮิตอีก2เป้าบวกอีก10,000ครับ ข้าง2คีก็ตีก่อนเลย53,000ข้างนี้40,000ครับผมก็เนี่ยคือ deck มันแรงมากเลยเพราะว่า ด้วยออเดอร์ของมันนะครับที่เหมือนทำให้ deck มันเหมือนมีเพอร์แน่ๆแม้แต่เราจะไม่ได้เพอร์เนาะคือสมมติว่าเพอร์มาแล้วเล่นออเดอร์เนี่ยกลายเป็นทั้งแถวหน้าเนี่ยบวก20,000เลย อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile คาริซ่า หรือคือน้องมังกรของเรานั่นเอง สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย